สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้ครูปากับครูเมย์ จะมาพูดถึงวิธีป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งกำลังลุกลามไปทั่วทุกพื้นที่ทุกภูมิภาคของโลกค่ะ โดยเชื้อโรคสามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรค เชื้อโรคที่มาจากการไอ จาม หรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ แม้แต่การสัมผัส เชื้อโรคอาจจะตกค้างอยู่ตามสิ่งของ มีโอกาสที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกาย ได้ทางปาก ทางจมูก และทางตาได้ค่ะ ยิ่งไปกว่านี้ ปัจจุบันมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และเรามาดูวิธีป้องกัน เชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทำกันได้ง่ายๆ จากครูเมย์เลยค่ะ
การป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ทำได้ง่ายๆค่ะ เพียงเราสวมหน้ากากอนามัย สวมหน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่อพบปะผู้คน หมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก ดวงตา เพราะอาจทำให้เชื้อโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายค่ะ ถ้าเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด และเว้นระยะห่างจากผู้คน อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ เพียงแค่นี้เราก็สามารถปกป้องเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แล้วค่ะ เพียงแค่สวมหน้ากากอนามัย หรือสวมหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือบ่อยๆ ให้ถูกวิธี เว้นระยะห่างจากผู้คน หนึ่งถึงสอง เมตร เพียงแค่นี้เราก็ปกป้องจากเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ